เอาละครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมนาย CJ นะครับ มาอัปเดตเกี่ยวกับเจ้าตัวเกม BombCrypto วันนี้ก็มีประกาศเพิ่มขึ้นมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ reward รายได้ที่ได้จากเหรียญที่เราระเบิดกล่องนี้นะครับ รายได้ตอนนี้ลดลงนะครับ 50%เมื่อเช้าตอนที่ผมทำคลิปอะตอนนั้นยัง reward ยังได้ปกติอยู่นะครับ เพิ่งมีการปรับนะครับ เพิ่งมีการปรับแล้วมันปรับยังไงนะครับ มันลดลงไปอย่างนี้นะครับ 50%อันนี้คือในกลุ่ม Telegram Thai นะ แอดมินเป็นคนแจ้งนะครับ ว่ามันลดลงอย่างละครึ่งนะครับ ก็คือ 50% เพราะฉะนั้นที่ผมทำคลิปไปเมื่อเช้าเนาะว่า ID ผมอ่ะจะคืนทุนภายใน 2 วัน ตอนนี้ก็จะกลายเป็น 4 วันนะครับ ก็ยังอยู่ใน rate ที่แบบโอ้โห คืนทุนโคตรไวนะครับ ไวจัดๆเลย แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ ID ของคุณด้วยนะ ว่าคุณได้ตัวดีหรือเปล่านะครับ อย่างของผมเนี่ยมีตัวดีแค่ไอตัวกบเหลืองเนี่ยตัวเดียวนะครับ ที่มันระเบิดได้รัวๆ แล้วก็มันวิ่งไว รี stamina ไวอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ทำงานได้ตลอดนะครับ แต่ว่าบางคนอ่ะเปิดได้ common ล้วนอย่างเงี้ยมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คืนทุนช้าหน่อยนะครับ มันแล้วแต่ว่าคุณจะเปิดได้ตัวดีไหมด้วยนะ มันอยู่ที่ดวงคุณด้วยนะ แต่สิ่งที่ผมทำคลิปเสนอออกมาเนี่ย อันนี้คือผมบอกแล้วนะ ตั้งแต่แรกว่ามันเป็นเฉพาะ ID ผมนะ ID คนอื่นผมไม่รู้ เพราะว่าแต่ละคนน่ะ ตัวละครมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แต่ละคนก็อาจจะ ช้าเร็วแตกต่างกันไปนะ อ่ะ ก็ตอนนี้ผ่านมา1 ทุ่มเนาะ ตอนนี้1 ทุ่มแล้ว ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะสรุปรายได้เพิ่มขึ้นมาให้ดูนะครับ ว่าวันเนี้ยผมเริ่มเล่นตอนเที่ยงคืนนะครับ ผ่านมา 19 ชั่วโมงนะครับ รายได้ผม 65 เหรียญนะ นี่ 65 B coin นะครับ 65.8 ก็ลองเอาไปคูณกับ ราคาปัจจุบันนะครับ คูณ 2.02 ดอลลาร์นะครับ ก็ คูณ 33 นะครับจุด5รายได้ตอนนี้ของผมขึ้นไป 4,452 บาทเรียบร้อยนะ ถ้าผมกดเคลมเนี่ย ผมสามารถเอาออกไปขายได้เงินมา 4,000 นะ แต่ว่าผมยังไม่เคลมนะ ผมจะเก็บไว้ก่อน นะครับ ผมอาจจะไม่เอาออกมาเป็นเงินก็ได้ ผมอาจจะเอาไปสุ่มตัวเพิ่มนะครับ ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ผมมาแจ้งข่าวสารเพียงเท่านี้นะว่ารายได้เนี่ย ตอนนี้มันลดลงนะครับ มันอาจจะไม่ใช่เหมือนที่ผมทำคลิปไปเมื่อเช้านะ มันมีการอัปเดตนะครับ อ่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้จากลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผม